และแล้วรถโรงเรียนอัจฉริยะก็ประกอบเสร็จสมบูรณ์
ผมชื่อกัปตันปูปู การปกป้องเด็กๆเป็นหน้าที่หนึ่งเดียวของผม แค่กดที่เครื่องหมายปูปู ผมก็จะมาช่วยแก้ไขปัญหา ตั้งแต่นี้ต่อไป ผมจะคอยอยู่เคียงข้างเด็กๆโรงเรียนอนุบาลซันชายฟอเรสต์ปูนปูน
ปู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  ปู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 
สคูบัสร้อยร่าง
ไปโรงเรียนกัน ทุกสิ่งล้วนวิเศษ ในโลกใบนี้ฉันพร้อมปกป้องเธอรถโรงเรียนจะช่วยเหลืออย่างกล้าหาญหัวหน้าสถานีดับเพลิง เจอคนไม่ดีก็ไม่เป็นไร นายอำเภอไฟนายเป็นกัปตันผู้กล้าหาญเป็นกัปตันเรือเป็นกัปตันสุดเท่เป็นกัปตันเครื่องบินเป็นคุณหมอที่แสนใจดี ปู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 รีบมาเร็วไว ได้โปรดมาหาฉันในทันทีความคุ้มครองของเธอตลอดทางเราจะเดินอย่างกล้าหาญ เติบโตอย่างมีความสุข ปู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  ปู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 
ตอนที่ 17 ท้องของแพนดี้
วันนี้เรามาดูกันว่าพวกปูปูจะเจอกับเรื่องอะไรบ้าง
อรุณสวัสดิ์เด็กๆทุกคน อรุณสวัสดิ์ทุกคนขึ้นรถเถอะปูนปูน
ออกเดินทางแล้ว
ทุกคนเตรียมพร้อมแล้วหรือยัง พร้อมแล้ว สกูบัสปูปูขับขี่อย่างปลอดภัยปูนปูน
แพนดี้สู้สู้แพนดี้สู้สู้ กินอิ่มแล้วถึงจะมีแรงเตะฟุตบอลนะแพนดี้เกมแข่งตอนบ่ายต้องพึ่งนายแล้วอะ
อืม อืม ฮ่าฮ่า อืมไม่มีปัญหาโดบี้
เฮ้ยมีเกมแข่งขันเหรอ แล้วแข่งอะไรกันล่ะเด็กๆทั้งหลาย
ปูปูแข่งขันฟุตบอลนะเริ่มตอนบ่ายนี้มีแพนดี้อยู่
อืม อืม
ทีมของเราต้องชนะชัวร์
อืม อืม อย่าโม้โดบี้ทีมรบไดโนเสาร์ไม่เคยแพ้ใคร เอ้ย
เอ๊ะแพนดี้ นายได้ล้างมือก่อนกินขนมหรือเปล่าอ่ะ
อ่า <laughs>
อีกอย่างต้องใช้ชุดจานชามที่ผ่านการอบฆ่าเชื้อโรค ไม่งั้นแบคทีเรียจะวิ่งเข้าท้องของนายได้นะ
รู้แล้วล่ะปูปูครั้งหน้าฉันจะระวังตัว เออ
โรงเรียนอนุบาลซันชาย อรุณสวัสดิ์ครับคุณครูแซนดี้
อรุณสวัสดิ์ปูปู
สกูบัสปูปูมาถึงอย่างปลอดภัยปูนปูน
เย่เย่เราถึงแล้ว
อรุณสวัสดิ์ครับคุณครูแซนดี้
อรุณสวัสดิ์จ้าทุกคน
วันนี้ขอให้ทุกคนสนุกสนาน ฉันคิดถึงฟองสบู่ของฉันแล้วสิ งั้นฉันกลับก่อนนะปูนปูน
ขอบคุณมากนะ
ไว้เจอกันใหม่นะเด็กๆ
แล้วเจอกันนะ
เด็กๆจ้าพร้อมเล่นหรือยัง ระวัง
แพนดี้
ทีมโดบี้กองหน้าผู้ห้าวหาญแพนดี้มาแล้ว ฮะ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  ฮะฮะเฮ้ย เตะอาร์ตยิงโก
ทีมโดบี้1แต้ม
ว้าวฉันยิงเข้าประตูแล้วว้าวว้าว
โอ้เย่เย่เย่ เย่
ลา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 
สุดยอดมากแพนดี้กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
โดบี้ตอนนี้ฉันมีพลังเต็มเปี่ยมเลยทีมเราต้องชนะแน่ ฉันไม่ให้นายผ่านไปหรอก เฮ้ย เฮ้ยย่า
ว้าว
ดูนั่นไดโนเสาร์ บอลเป็นของฉัน แอปบูนายขวางฉันไม่ได้หรอก แพนดี้ลูกเตะพลังหมี
เย้ย
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
แพนดี้นายเป็นไรหรือเปล่า
แพนดี้จ๊ะบาดเจ็บตรงไหนไหมฉุกเฉินไหมจ๊ะ
ท้องไส้ของผมปั่นป่วนสงสัยจะหิวแล้ว ฉันหาของกินก่อนเติมพลังงานจะได้ซัดพวกเขาแตกกระจุย
แพนดี้ก่อนหยิบของกินจะต้องเช็ดมือก่อนนะจ๊ะ
คุณครูแซนดี้ผมเช็ดมือเรียบร้อยแล้วฮะ ตอนนี้มีแรงแล้ว เฮ้ย น้อยแน่
ทีมไดโนเสาร์1แต้ม
เอาใหม่ เฮ้ย เฮ้ย
แพนดี้ นายมีสติหน่อยสิ
ฮะเฮ้ยเฮ้ย เย่เข้าโกลแล้ว
ไม่นะ
จบเกมแข่งขัน ทีมไดโนเสาร์ชนะ
ว้าว
แพนดี้ฝีมือของนายแย่จริงๆเลย
โอ๊
แพนดี้
ย
นายเป็นไรไปอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ยฉันปวดท้องจังเลย ปวดเหลือเกิน
แพนดี้เธอเป็นอะไรไปอ่ะ
ปวดท้องจังเลยฮะ ปวดจะตายอยู่แล้ว
กดเรียกปูปู ปูปูแพนดี้ปวดท้องหนักเลยเราต้องการความช่วยเหลือ
เข้าใจแล้วสกูบัสปูปูเริ่มภารกิจปูนปูน
สีตัวถังพร้อมใช้เครื่องเปลี่ยนร่างนาโน GOGOBUS ปูปูเปลี่ยนร่างได้
แพนดี้ไม่สบายแล้วต้องรักษาด่วนเราควรเลือกโหมด รถพยาบาล ปูปูแปลงร่าง คุณหมอปูปูปฏิบัติการปูนปูน
แพนดี้ไม่ต้องกลัวนะปูปูกำลังมาแล้ว
ปวดท้อง
คุณหมอปูปูถึงจุดหมายแล้วปูนปูน
คุณหมอปู
คุณหมอปูปูมาแล้ว
คุณหมอปูปูมาแล้ว
ปูปูแพนดี้ปวดท้องมากเลย
ไม่ต้องกังวลคุณหมอปูปูกู้ภัยด่วนจีปูนปูน
เย้
แพนดี้รีบขึ้นมานอนเร็ว แพนดี้ไม่ต้องกลัวคุณหมอปูปูจะรักษาณบัดดลเปิดเครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะปูนปูน ลำไส้ของแพนดี้ปั่นป่วนอาจเกิดจากอาหารที่ไม่สะอาดสถานการณ์ซับซ้อนงั้นฉันจะใช้วิธีการรักษาแบบพิเศษ รังสีฆ่าเชื้อในท้อง อาจมีผลทำให้ง่วงนอนได้แพนดี้เราหลับกันเถอะนะ
อ๋อ เฮ้ยอ้อ ฮะ ว้าว น่องไก่อันใหญ่ใหญ่ ขนมเค้กพุดดิ้งช็อกโกแลต ว้าว นี่อาณาจักรขนมหวานเหรอ
แพนดี้พวกเราอยู่ในท้องของนายนะตอนเนี้ยปูนปูน
ท้องของฉันเหรอ
ถูกต้องอาหารที่นายกินหล่นลงมาจากช่องข้างบนและตกสู่ช่องข้างล่างเพื่อย่อย แพนดี้นายกินขนมมากไป
ฮะ อ๋อ
นายเลยปวดท้องยังไงล่ะ เราทำความสะอาดอาหารพวกนี้กันแล้วนายก็จะหายป่วย ขอฉันตรวจดูหน่อยนะ เอ๊ะทางเดินอาหารอุดตันนี่ปูนปูน
ฮะกระดาษห่อช็อกโกแลต
แพนดี้แผ่นกระดาษกินไม่ได้นะเพราะมันไม่ย่อยและทำให้ปวดท้องปูนปูน
อ๋อปูปูฉันไม่ระวังเผลอกินเข้าไปนะ
ฉันจัดการแผ่นกระดาษเองครั้งหน้าห้ามกินอีกนะ
อืม
แพนดี้ได้เวลาลงมือทำความสะอาดอาหารแล้ว
เฮ้ย ฮ่า เฮ้ย ฮะเอ๊ะนี่คืออะไรเหรอเป็นของที่ฉันกินลงท้องเหมือนกันเหรอฉันต้องขนย้ายมัน เออ อะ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 
ฮะแพนดี้ แบคทีเรียเพราะกินของสกปรกแบคทีเรียจึงเข้าไปอยู่ในร่างกายปูนปูน
อ้า คุณแบคทีเรียสวัสดีฮะคุณตัวใหญ่จังเลย
ฮะแพนดี้ไม่ต้องกลัวคุณหมอปูปู่มาช่วยนายแล้วยาฆ่าเชื้อโรคปูนปูน
<laughs>
แพนดี้ไม่เป็นไรนะ
ฉันไม่เป็นไรสไลเดอร์ยาวสนุกจังเลย
ฮะ
<laughs> อ๋อ
ราชาแบคทีเรียโกรธแล้วแพนดี้ขึ้นรถเร็วเข้าไป ว้าว
ปูปูฉันกำลังเล่นรถโยก
ว้าวฉันจะหาทางหยุดมันเอง
ตื่นเต้นดีจังปูปูเมื่อเช้านายบอกว่าความร้อนฆ่าแบคทีเรียได้นี่
อีกอย่างต้องใช้ชุดจานชามที่ผ่านการอบฆ่าเชื้อโรค โอ้ใช่แล้วลืมได้ยังไงเนี่ยเครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะหาเครื่องฆ่าเชื้อความร้อนสูงเครื่องดูดฝุ่นไม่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 สกูตเตอร์ไม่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 รังสีความร้อน หาเจอแล้วฉันนี่ รังสีความร้อน ยิงได้
สำเร็จแล้วปูปูราชาแบคทีเรียโดนเราช็อตตายแล้ว
เฮ้เฮ้ความปลอดภัยของเด็กๆมีผมเป็นผู้ปกป้องปูนปูน
ปูปูขอบคุณนะ
แพนดี้ แพนดี้ แพนดี้
แพนดี้ แพนดี้
แพนดี้
หืมเออเออเย้
ฮะ
ฮะ ฮะอ๋อ
เธอโอเคไหมแพนดี้
ฮะอืมฮะคุณครูแซนดี้ท้องของผมอุ่นสบายไม่ปวดแล้วครับ
เพราะฉันฆ่าเชื้อด้วยรังสีอัลตราไวโอเลตในช่วงความยาวคลื่นที่เหมาะสมจึงสามารถออกฤทธิ์ฆ่าเชื้อโรคได้น่ะปูนปูน
เฮ้ย ฮะ เมื่อกี้ตอนผมหลับนะ ผมฝันว่าตัวเองกับปูปูตีราชาแบคทีเรียกระเจิงเลย
แพนดี้ต่อไปเวลาทานของอย่ากินเยอะในคราวเดียวกันนะจ๊ะ
และควรหมั่นล้างมือปูนปูน
ฉันจะไม่ให้ราชาแบคทีเรียโผล่ในท้องของฉันอีกแล้วล่ะ
สถานีเกล็ดความรู้ เฮ้
เด็กๆทุกคนจ๊ะในชีวิตประจำวันของเราควรใส่ใจสุขอนามัยไม่งั้นจะถูกราชาแบคทีเรียโจมตีเอาได้นะ
คุณครูแซนดี้ครับเราจะป้องกันไม่ให้ราชาแบคทีเรียโจมตีได้ยังไงครับ
ควรหมั่นล้างมือหมั่นเปลี่ยนชุดรักษาความสะอาดอยู่เสมอจ้ะ
เข้าใจแล้วถ้าเรามีสุขอนามัยที่ดีก็ไม่ต้องกลัวราชาแบคทีเรียแล้วปุนปุน
วันนี้หมดเวลาอีกแล้วละจ้ะลาก่อนนะจ๊ะเด็กๆ
ลาก่อนจ้าลาก่อนนะทุกคน ตอนที่ 18 เอลฟ์หิมะ
วันนี้เรามาดูกันว่าพวกปูปูจะเจอกับเรื่องอะไรบ้าง
อรุณสวัสดิ์เด็กๆทุกคน ทุกคนขึ้นรถเธอปูนปูน
ออกเดินทางแล้ว
ทุกคนเตรียมพร้อมแล้วหรือยังพร้อมแล้ว สกูบัสปูปูขับขี่อย่างปลอดภัยปูนปูน
เด็กๆจ้าวันนี้เราจะไปวาดภาพบนยอดเขากันจ้ะตอนนี้เป็นฤดูต้นเชอรี่ออกผลสวยที่สุดเลย
เชอรี่ผมชอบกินมากเลยอ้ำ <laughs>
ทุกคนอยากวาดภาพอะไรจ๊ะ
หนูอยากวาดดอกไม้แสนสวยเจ้าหญิงต้องคู่กับดอกไม้ค่ะ
คุณครูแซนดี้ฮะผมจะวาดไดโนเสาร์ ว้าว ผมอีกคนผมอยากวาด ผมอยากวาดเอลฟ์หิมะ เอลฟ์หิมะมีขนสีขาวเหมือนหิมะมีปลายหูแหลมๆแถมชอบกินเชอรี่เหมือนผมเลยฮะ พวกมันมหัศจรรย์มากถ้าเราได้เจอมันมันจะเสกให้ความฝันของเราเป็นจริงด้วย
ว้าวน่าสนใจแฮะ
<laughs>
ฮะเอลฟ์หิมะคล้ายกับบัลลี่ของเราเลยนะว่าไหมบัลลี่ฮะแล้วบัลลี่ล่ะ
อ๋อ บัลลี่อยากกินเชอรี่ของฉัน
สกูบัสปูปูมาถึงอย่างปลอดภัย ปูนปูน
เด็กๆทุกคนเตรียมตัวลงรถได้จ้า
เย้เย้เราถึงแล้ว ว้าวว้าว
ค่อยๆเดินไม่ต้องรีบนะจ๊ะ
วันนี้ขอให้ทุกคนสนุกสนาน งั้นฉันกลับก่อนนะปูนปูน
ขอบคุณนะ
ไว้เจอกันใหม่นะเด็กๆ
แล้วเจอกันนะ
ไดโนเสาร์วาดเสร็จแล้ว
คุณครูแซนดี้นี่รถหิมะของผม
ยังมีเจ้าหญิงดอกไม้ของหนู
ของผมก็มี
เด็กทุกคนศิลปะเป็นเลิศ
แพนดี้ นายวาดภาพอะไร
ฉันวาดภาพเอลฟ์หิมะ บนโลกนี้มีเอลฟ์หิมะที่ไหนเล่า ฉันไม่เชื่อ ต้องมีเอลฟ์หิมะสิ
เด็กๆจ้าปู่ปู่จะมารับเราแล้วนะ ทุกคนเก็บของก่อนครูจะเอาพู่กันไปล้างสักครู่นะจ๊ะ
ทราบแล้วค่ะคุณครูแซนดี้ทราบแล้วค่ะ
อ๋อ เฮ้ยแพนดี้นายจะไปไหนอะ
โอ๊ยจะไปเก็บเชอรี่ของฉันน่ะ ฮะ ฮะ ว้าว ขนสีขาวหิมะกับปลายหูแหลมๆพร้อมเชอรี่บนพื้นพวกนั้นก็คือเอลฟ์หิมะเอลฟ์หิมะอยู่นั่น
แพนดี้
เฮ้ยอย่าหนีนะเอลฟ์หิมะ
แพนดี้รอฉันด้วยสิ
เด็กๆจ้าเก็บของเสร็จหรือยังเตรียมตัวเดินทางกลับบ้าน เอ๊ะทำไมขาดเพื่อนสองคนล่ะ ฮะโดบี้กับแพนดี้ล่ะ
ทุกๆคนฉันมารับกลับบ้านแล้วจ้าปูนปูน
ปูปูมาแล้ว
วัดปูปูถึงจุดหมายแล้ว
ปูปูตอนนี้ถึงเวลาเดินทางแล้วแต่เด็กซนสองคนนั้นไม่รู้อยู่ไหนนะสิ
ไม่ต้องห่วงเปิดเครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะค้นหาตำแหน่งโดบี้กับแพนดี้ค้นหาพื้นที่สวนป่า เจอร่องรอยของพวกเขาแล้วอะอันตราย แถวนี้มีหน้าผาสูงชัน
รีบพาพวกเขากลับมาเถอะ
คุณครูแซนดี้ไม่ต้องห่วงผมจัดการเองปูนปูน
สีตัวถังพร้อมใช้เครื่องเปลี่ยนร่างนาโน GOGOBUS ปูปูเปลี่ยนร่างได้
เฮ้ โดบี้แพนดี้หายตัวลึกลับ ค้นหาด่วนจีเราควรเลือกโหมดเครื่องบิน ปูแปลงร่าง กัปตันปูปูปฏิบัติการ
ปูปูรบกวนพาตัวเด็กซนกลับมาด้วยนะ
เอลหิมะนายอยู่ไหนสานฝันให้ฉันหน่อย
เย้ย
โอ้ย ฮะ ว้าวหรือว่าเรามาถึงบ้านของเอลหิมะแล้ว โดบี้เราไปเดินดูรอบๆกันเถอะ ฮะ เฮ้ย
แพนดี้ฉันเห็นแล้ว
เป็นเอลหิมะเรามาจับเอลหิมะกันเถอะ
ไอเดียเจ๋ง
ท้องฟ้าใกล้จะมืดแล้วฉันต้องเร่งค้นหาพวกเขาซะแล้วสิเปิดเครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะปูนปูน เจอร่องรอยปูนปูน รอยเท้าของโดบี้แพนดี้ ถ้าตามรอยเท้าไปไม่ช้าก็จะตามพวกเขาทัน
โดบี้ฉันติดอยู่ในนี้นานแล้วนะ
แพนดี้ใกล้จะได้แล้ว
โอ้ยโดบี้ฉันยังกระดุกกระดิกไม่ได้เลย ในที่สุดก็เจอนาย ไม่ไหวโดบี้เอลหิมะจะหนีแล้ว
ต้องเจอฉัน อย่าหนีนะ
กลับมาก่อนเอลหิมะ เอลหิมะไปไหนแล้วล่ะ
เอลหิมะอยู่นั่น
เอลหิมะฉันมาแล้ว เฮ้ยโอ้ย ฮะ เอลหิมะ โดบี้เราลงไปช่วยเอลหิมะหน่อยไหม
โดบี้แพนดี้
ฮะ กัปตันปูปูมาแล้ว
โดบี้แพนดี้เมื่อกี้พวกนายจะช่วยใครอย่างนั้นเหรอ
ปูปูรีบช่วยเอลหิมะเร็ว
มีเอลหิมะจริงเหรอ
ใช่แล้วปูปูเอลหิมะรูปร่างเหมือนกับภาพในหนังสือเลย
เข้าใจแล้วแพนดี้เชื่อใจฉันได้ปูนปูน
พวกเราก็อยากไปช่วยมันพร้อมนาย
ใช่ปูปู
อ๋องั้นพวกเรามา tag team กู้ภัยเดินหน้าช่วยเอลฟ์หิมะกัน
จัดไปทีมกู้ภัยลุย ฮะท่อนซุงกลิ้งอยู่ตรงนั้น
เปิดเครื่องวิเคราะห์อัจฉริยะ ตรวจพบเอลฟ์หิมะอยู่ข้างใน เริ่มการกู้ภัย มือช่วยเหลือสุดล้ำทำงาน ยิ่งกลิ้งยิ่งเร็วแฮะ แย่แล้วจะถึงหน้าผาแล้ว
เอลหิมะระวัง
ระวัง ฮะเอลฟ์หิมะ ท่อนซุงติดแหงกกลางซอกผาแล้ว เอลหิมะฉันจะลากนายขึ้นมานะ ตะขอนักบิน เฮ้ย เอ้ย
ปูปูสู้สู้ปูปูสู้ตาย
ปูปูสู้สู้ปูปูสู้ตาย ทำไมท่อนซุงกระโดกกระเดกล่ะ เฮ้ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอลหิมะ
กัปตันปูปูปรับเปลี่ยนทิศทางเร่งสปีดติดปีก ภารกิจสำเร็จปูนปูน
ฮะบัลลี่
ฮะ บัลลี่
โธ่เอ้ยฉันก็นึกว่าเจอเอลหิมะซะอีก
แต่เรามีปูปู ปูปูก็เก่งเหมือนกัน
เฮ้เฮ้
เสียดายที่ปูปูสานฝันให้ท้องฉันอิ่มไม่ได้ ถ้ามีเอลหิมะก็คงดีสิ ฉันจะได้ขอขนมหวานอร่อยอร่อย ฮะ ลูกเชอรี่ บัลลี่ นายคือเอลหิมะของฉัน
เฮ้เฮ้ความปลอดภัยของเด็กๆมีผมเป็นผู้ปกป้องปูนปูน สถานีเกล็ดความรู้เฮ้เฮ้
เด็กๆทุกคนจ้าบนโลกใบนี้เต็มไปด้วยตำนานมหัศจรรย์ ต่างควรค่าแก่การออกสำรวจนะจ๊ะ
คุณครูแซนดี้ขณะที่เราออกสำรวจตำนานควรระวังเรื่องอะไรบ้างครับ
ก่อนออกเดินทางสำรวจเราควรบอกครูหรือผู้ปกครองก่อนจ้ะและต้องมีผู้ใหญ่ร่วมเดินทาง ถ้าพบที่ที่น่าสงสัยให้สอบถามผู้ใหญ่ทันที
เข้าใจแล้ว เชิญผู้ใหญ่ร่วมเดินทาง เป็นการรับประกันความปลอดภัยของเรา ปูนปูน
วันนี้หมดเวลาอีกแล้วละจ้า ลาก่อนนะจ้าเด็กๆ
บ๊ายบายจ้า
ลาก่อนนะทุกคน
ไปโรงเรียนด้วยกันโลกข้างหน้าใบใหญ่กำลังคอยเธออยู่ วิ่งโลดเต้นยังมีความสุขทุกวันทุกปัญหาที่เจอทั้งหมดหายไป อยู่ที่นี่ ฉันอยู่นี่ทุกคนอย่าตกใจ รีบไปทันใด รีบมาในทันทีพวกเราปลอดภัยเพราะมีเธอคอยคุ้มครองหนทางข้างหน้าไม่เคยหวั่น